โรงเรียนบ้านเมืองตะโก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 ตั้งอยู่หมู่บ้านเมืองตะโก หมู่ที่ 15 ตำบลหนองบัวตะเกียด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา มีเนื้อที่ทั้งหมด 6 ไร่ 30 ตารางวา การส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ ควบคู่กระทำดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า สุวิชาโน ภวะโหนตุ ผู้รู้ดีคือผู้เจริญ สีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว และมีคำขวัญประจำโรงเรียนที่ว่า สามัคคี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำพัฒนา ปัจจุบันมีผู้รักษาการผู้อำนวยการคือ นายสุภกร สายทิพชัย โรงเรียนบ้านเมืองตะโก เป็นโรงเรียนขนาดเล็กระดับประถมศึกษา มีบุคลากรทางการศึกษา 5 คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู 1 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 23 คน โรงเรียนบ้านเมืองตะโก มุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน เน้นการเรียนรู้แบบบูรณาการ นำ ICT มาช่วยสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านเมืองตะโก สนับสนุนส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ เช่น กีฬา การเลือกตั้ง ปูพื้นฐานประชาธิปไตยให้กับนักเรียน การประดิษฐ์ชิ้นงาน การลงมือปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงไก่เพื่อนำไปประกอบอาหารกลางวัน การเรียนรู้บ้านนักวิทยาศาสตร์ เพื่อส่งเสริมความรู้การทดลองวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียน และสนุกกับการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น โรงเรียนบ้านเมืองตะโกได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โรงเรียนบ้านเมืองตะโก มีกิจกรรมเสริมทักษะมากมาย เพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียนพร้อมด้วยทักษะชีวิต ด้านคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม พร้อมเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป